ไม่มีอะไรในกอไผ่
เมื่อวานเพิ่งได้เจอก้อยครับ ตอนนี้น่าจะเต็ม TikTok แล้วล่ะครับนะฮะที่เห็นนั่งคุยกันใช่ไหมครับ จริงๆเมื่อวานมันเป็นงานเปิดร้านของเบสณัฐสิทธิ์ก็คือคนที่ทำให้ผมได้เจอก้อยในรายการต้นกำเนิดอะครับ ว่านั่นแหละเบสเปิดร้านเขาเนี้ยใครเป็นเพื่อนเบสเขาก็ชวนไปหมดหนึ่งในนั้นก็มีก้อยด้วยครับแล้วก็มีผมด้วยผมก็จะไปกับไทม์ไทยไปกับพี่เป้พี่เป้ก็ไปเมื่อวาน พวกอูโน่มีนโอฮาน่าอะไรเงี้ยครับก็ไปกันหมดก็ไปหลายคนครับแล้วก็มีก้อยนัตตี้ดรีมก็มาด้วย ก็ นั่งคุยกันเรื่องเดินป่าพี่จริงๆเมื่อวานเนี่ยคือเป็นครั้งแรก ตั้งแต่ผมพูดไปก็คือน่ะครั้งแรกที่ได้นั่ง hang out กันที่ไม่ใช่ไปทำงานนะครับ ครั้งแรกเลยครั้งแรกก็เป็นเรื่องเลย
ได้คุยเรื่องข่าวกันไหม
แล้วผม คุยครับคุยก็ก้อยก็บอกว่าเมื่อวานเหมือนก้อยให้สัมภาษณ์เนาะใช่ไหมครับแล้วก้อยบอกว่าแบบพูดเรื่องพี่ไปนะอะไรเงี้ยบอกอ๋อสัมภาษณ์แก้วเหรอ
เออ
<laughs> แต่ว่าของผมเมื่อก่อนหน้านี้สัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายผมน่าจะเป็นเวทีคมชัดลึกนะครับแล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อีกเลยเพราะว่า ผมก็จะพูดเหมือนเดิม มันเป็นเรื่องเดิมครับยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตเปลี่ยนไปแล้วก็เกรงใจก้อยด้วยถ้าไปพูดบ่อยๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเมื่อวานก้อยให้สัมภาษณ์ก็วันนี้ก็ มีอัปเดตพอดีเมื่อคืนได้เจอกันแล้วนะครับ1ครั้งครับผมก็นั่งคุยเรื่องเดินป่าครับเพราะว่าก้อยยังไม่เคยไปเดินป่าถามก้อยว่าเดินป่าครั้งสุดท้ายนอนเต็นท์ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ก้อยบอกว่าตอนเรียน โอเคก็ไม่นานมากไม่น่าเป็นห่วงนะครับผม ก็บอกว่าสิ่งจำเป็นสำคัญมีอะไรบ้างฟิตร่างกายหรือยังอะไรเงี้ยครับเพราะว่าอยากให้เดินขึ้นแล้วก็ไปดื่มด่ำธรรมชาติเดินลงแบบไม่เจ็บไม่ป่วย ก็ต้องร่างกายก็ต้องฟิตประมาณหนึ่งแบบฝึกหัวใจฝึก heart rate อะไรเงี้ยครับแล้วก็ลองแบบเดินชันบ้างไหมอะไรเพราะสุดท้ายแต่เขาไม่ต้องแบกน้ำหนักเยอะอยู่แล้วครับเราโยนขึ้นลูกหาบใช้ลูกหาบแล้วเอาตัวเองเดินขึ้นไปแต่ว่าลำพังก็มันถ้าฝนตกก็อาจจะมีการลื่นพวกชุดอะไรพวกนี้ครับแล้วก็แผ่นรองนอนบอกเขาว่าอะไรที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตที่เราจะสบายอะครับ
ไม่แล้วเพื่อนเพื่อนเขาชงเราหนักมากแล้วเรามองว่าไง
โอ้โหผมเฉยๆครับชงผมก็กิน ชงมาผมก็กิน
มีโอกาสพัฒนาหรือยังไงบ้างไหม
โหพี่เพิ่งเจอกัน1ครั้งเอง
อืม
ก็เอาให้ได้เป็นเพื่อนก่อนพี่ตอนนี้ได้เป็นเพื่อนในวงการแล้ว
อ่า
เป็นเพื่อนจริงๆที่จะเป็นเหมือนผมกับเฟยผมกับมีนผมกับพี่เป้อย่างเงี้ยพี่ใช้เวลาผมก็ไม่ได้เจอเฟยครั้งเดียวแล้วเฟยจะเรียกผมว่าเพื่อนเลยไงครับเหมือนกันเลยพี่ก็ใช้เวลากันไปตามปกติเลยครับ
สาวประเภทไหนเป็นสเปคเรา
ผมไม่มีสเปคพี่ผมต้องรู้จักก่อนนะครับแล้วก็ต้องรู้ว่า ถ้าผมจะ รักใครหรือแบบผมจะสนใจใครสักคนหนึ่งอ่ะมันจะต้องผมจะต้องชอบอะไรในตัวเขาสักอย่างแบบมันแบบเอ้ยคนนี้มีเสน่ห์ตรงนี้จังน่ารู้จักต่อน่าค้นหาต่อจังเลยอะไรเงี้ยครับ